แต้มจะดูแต้มอย่ามองเออ
เสียว
เทเลยเทเลยเท
เทยัง
โต๊ะปากแก้วโต๊ะปากแก้ว
เอาไปต่อต่อต่อเอาไปต่อ
เอาไปจับผมเอาไปจับผม
เทหมดเลยเทหมดเลยเทเลยเออ
เทเทหมู่หกหมู่หกหมู่หก
เท
ไม่มีจับเวลา ใจเย็นๆ
เฮ้ย
หาเบอร์หาเบอร์ หาหาหมู่หกหมู่หกเอาน้ำมาส่งหมู่หกเอาน้ำมาส่ง
ไม่มีจับเวลาจ้าไม่มีจับเวลาจ้า
หมู่หก เสร็จแล้วน้ำมาส่งเสร็จแล้วน้ำมาส่ง หมู่ห้าหมู่ห้าเทลงเทลง เดี๋ยวเอาน้ำมาส่งน้ำมาส่ง
เทเลยเทหมดเลยเทหมดเลย เท
เอาน้ำมาส่งค่ะน้ำมาส่ง เสร็จหรือยัง
ต่อต่อเอาต่อ เทเลยเทหมดเลย
แก้วตรงๆให้แก้วตรงไว้
จับมือหนึ่งครับมือจับ
ห้ามจับช่วยกัน
เออ
ห้ามจับช่วยกัน
ไปไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง อย่าเททีมเด้อ
หมู่สามอันนี้หมู่อะไร
อย่าเททีม
หมู่ห้าห้าหมู่ห้านี่อันนี้หมู่หก
แก้วมันยาวด้วยนั่นน่ะ เออระดับน้ำแล้ว บ่เทือนแก้วอะครับ ที่วัด ไอ้นัดแล้วลักกินน้ำเนี่ย
มาหมู่สี่มา
ไอ้นัดแล้วลักกินน้ำ
เอาแก้วนั้นมา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมือค่ะ ว่าเป็นยัง เอาหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งแบบเทลง เทลงเลย เทลง เทลง ความสามัคคีความสามัคคี
ผู้นั้นเอาแก้วน้ำมันลงมา เอาไปเลยไปเลยเอาแก้ว
นี่เทลง หมู่หนึ่งว่าไงหมู่หนึ่งว่าไง มาคนสุดท้ายคนสุดท้าย เทลงเทลง เทลงเทลงปอมแปมเทได้ไหมห้ามมองห้ามมอง
ห้ามมองห้ามจับห้ามจับซอยกัน
ห้ามมองห้ามจับห้ามจับ
ห้ามจับ
ห้ามจับ
ห้ามจับซอยกัน
เทลง ลงเท เทลงเท
เท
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 เทลงเทลง
เท ห้ามจับ
ห้ามจับห้ามจับห้ามจับเทลง เท ห้ามจับห้ามจับห้ามมองด้วย เทลงเทลงเทลงเต็มแล้วเต็มแล้ว เทลงเทลง เทลง หมู่หนึ่งว่าไงหมู่หนึ่งว่าไง ห้ามจับนะคะห้ามจับนะคะ ห้ามจับห้ามจับหมดแก้วหรือยังหมดหรือยัง อ่า
โอเค
เอาเหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้าย
โอ้ยเหลือสุดท้ายแต่คน อีกสองคน
สองคนจ้าอัปสาท
เอานับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่ถ้าไม่จบตัดเป้า สิบ
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งเท
หนึ่ง
โอเค พอเป่าเป่า มันโดนเกินมันโดนเกิน เอาให้เทให้เทเอานับหนึ่งถึงห้า ห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สองหนึ่ง หมดเวลา
มาส่งลูกมาส่ง
เอามาเอามาส่ง
เอาเรามาดูกันนะคะ
เถียงกันว่าหัวลงหัวลงเนาะ
มาเลย
อ่ะโมซีชนะ
โมสี่รับไปหนึ่งพันคะแนน
ปาด
เออ
โมซีโมซี ตอนนี้เหลือ สุเทใส่มาหัน ส่งทีละตัว เหลือเหลือเงินเท่าไหร่สองพันห้าโอ้เหลือพันห้าเหรอ
พันห้า เขาชี้เขาได้กันที่สถานในการชี้เขา โอเคต่อไปเป็นเกมสุดท้าย
เกมสุดท้ายมีมูลค่า หนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าร้อยคะแน
ห้าร้อยคะแนน
น
แต่ จะให้ส่งตัวแทนกลุ่มละ ห้าคน จับเลยประท่านบอก
หกสาม
ฮะ
หก
หกคน ตัวแทนกลุ่มละหกคน
หญิงสามชายสาม หญิงสามชาย
หญิงสามชายสาม
เอาเลย
สาม
ให้คนอื่นเล่น
และก็หญิงแท้ด้วย
โควิด
ฮะ
โควิด
แพ้ก็ได้ดอกคู่
โควิดกับหลามาแม่
เขาบอก
ผมยาวผมยาวคู่ผมยาว
หญิงสามชายสามที่เป็นเต้นหญิงก็ได้
ฮะ เอ
เอ
อ
อ
แบ่งไปเลย
มาส่งมาส่งมาส่งมา หกคนหกคนได้ละนางได้ละนางหกคนได้ละนางเลี้ยงแถวคือเก่า เลี้ยงแถวคือเก่า
อ้าว ใครหกพอหกเสร็จปุ๊บก็นั่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมเชียร์เพื่อนอยู่ข้างหลัง
เออ
กติกาอับได้ไปอ้าวหกคนให้หกคนมา
หกได้แล้วนะหกได้แล้วนะเกมสุดท้ายแล้ว
เกมนี้มีมูลค่าหนึ่งพัน
ไม่ ได้ ถ้าทำได้ให้ล้าน
ห้าร้อยคะแนน สองสี่หกสองสี่หกสองสี่หก
ใส่
สองสี
อาเตีย
่
นี่นะครับกลุ่มของเรา น้องฟ้าใสน้องอะไรอีกไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ
สองสี่ หก สองสี่หกสองสี่หกโอเคครบ
อะไรพี่ขวัญหรือว่าอะไรน้องปอมแต่ง
กติกามีอยู่ว่า
น้องนัทนะครับนัท
เราจะให้
น้องเชล
เดาะลูกโป่งใส่เสื้อทีละคน ฟังไหมถ้าสิแจกเสื้อพละทีมละโต
เป่าลูกโป่ง ให้ใหญ่ที่สุด ฟังฟังกติกาหกคนหกท่าน ลองสูงสูงซะเนาะเออ
สวัสดีค่ะ
ใส่ดอกเบี้ย เอาพี่มาใส่
อันนี้น้อยคือบอลเลน
ถอดออกเลยแล้วเอาพี่มาใส่
มีโพ ทำไมไม่เล่นลูก
เดี๋ยวลองพื้นหลุดค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็น กำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ จุ๊บ